นะคะ การถวายพระไตรปิฎก จ่ายพระไตรปิฎกโดยคือเราจะโอนเงินให้กับศูนย์หนังสือมหามกุฏราชวิทยาลัยนะคะ ผู้ผลิตพระไตรปิฎก เล่มสีแดงนะคะ ชุด 91 เล่มก็มี การถวาย จำนวนเงิน 2,140 บาทรวมค่าส่งนะคะ ทั้งหมดก็ 1 2 3 4 5 เล่ม ก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพนะคะ มาทำคลิป ก็เราจัดส่งพระไตรปิฎกนะคะ โดยทางมหามกุฏมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นผู้ส่งไปให้ พระวิรัตศรีคำนะคะ พร้อมทั้งคุณลุงก็ส่ง แฟลชไดรฟ์นะคะแฟลชไดรฟ์เสียงพระอาจารย์สมบัตินันทิโกให้พระภิกษุด้วย แล้วก็หนังสือ ธรรมะไตรสิกขาชุด 5 เล่มที่คุณลุงพันเอกธงชัยแสงรัตน์เป็นผู้แต่งนะคะ เป็นผู้เรียบเรียงแล้วก็อ้างอิงจากพระไตรปิฎกก็คือ หนังสือเรื่องปัญหาชีวิตของสัตว์โลก กรรมและวิบาก โยนิโสมนสิการ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน อิริยาบถบัพพะ แล้วก็วิปัสสนาสมัยพุทธกาลและวิปัสสนายุคปัจจุบันจำนวน 5 เล่มนะคะ แล้วก็จัดถวายพระไตรปิฎกเล่มเบอร์ 37 38 45 52 53 60 นะคะ แด่พระวิรัต วัดศรีวิไลบ้านโคกศรีไข่นะคะตำบล อะไรอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ ก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพนะคะ เจ้าภาพได้แก่นางสาววิมลวรรณสลิงคาริน 1,000 บาท คุณวิเชียรมากพึ่งพร 400 บาท นางสาวนภาวรรณผิวผาง 300 บาท นายสัมพันธ์ติรวัฒน์ 1,000 บาท รวม 2,700 บาทนะคะ ยอดโอน 2,140 บาท มีเงินคงเหลือ 560 บาทนะคะ เก็บไว้ทำบุญในโอกาสต่อไป แต่ว่าแอดได้โอนให้กับคุณลุงพันเอกธงชัยแสงรัตน์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือพยายามจะไม่มีการเก็บเงินเอาไว้ที่ตัวเองนะคะ ก็เงินทุกบาททุกสตางค์ของผู้ที่ร่วมบุญเนี่ยจะนำไปทำบุญต่อทันทีนะคะ คลิปนี้ก็ขออนุโมทนางานบุญถวายพระไตรปิฎก โดยทางเจ้าภาพทั้ง 4 ท่านนะคะ ขอให้ เป็นผู้ที่ มีปัญญานะคะ แล้วก็สามารถที่จะแทงตลอดอริยสัจสี่ได้ ตามที่ท่าน ทั้ง 4 ท่านเนี่ยนะคะ ได้ทำบุญโดยการ ทำธรรมทานนะคะ ถวายพระไตรปิฎกแด่พระภิกษุในพระพุทธศาสนา ผู้ที่มีศีลมากกว่าคฤหัสถ์นะคะ เพราะฉะนั้นอานิสงส์เนี่ยก็จะได้มากมากมายเลยทีเดียว เพราะว่าอานิสงส์ผลบุญเนี่ยจะขึ้นอยู่กับปฏิคาหกคือผู้รับเป็นสำคัญนะคะ สาธุขออนุโมทนาค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็บุญนี้นะคะ บุญนี้ทำในวัน
มาทำคลิป จะนำไปทำบุญต่อทันที เป็นผู้ส่งไปให้
ทำในเดือนประมาณเดือน
พระวิรัตศรีคำนะคะ
เมื่อกี้ดูกับวันที่ก็คือ 13 นะคะ
พร้อมทั้งคุณลุงก็ส่ง
13 กรกฎาค
มาทำคลิปนะคะ
มค่ะ
การถวายพระไตรปิฎก
3 กรกฎาคม 2566 นะคะ
จ่ายพระไตร
2566 ก็ขออนุโมทนาทุกท่าน จริงๆเราก็แจกธรรมทานทุกรูปแบบนะคะ มาโดยตลอดก็พยายามจะเก็บเอาไว้ใน YouTube ด้วยนะคะ เพื่อเอาไว้เจริญเทวตานุสติ จาคานุสติกันนะคะ สาธุค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ